ครับผมก็วันนี้อาจจะไม่มีคลิปอัพนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ผิดคำสัญญาที่ให้ไว้ในโพสต์ใน Facebook นะ ก็เหตุผลว่าผมกดพลาดนะ ไปลบไฟล์วิดีโอที่ได้บันทึกเกี่ยวกับความรู้สึกหลังชมตัวอย่างไว้นะ จริงๆแล้วนะการตัดต่ออะไรมันเสร็จหมดแล้วนะฮะ เหลือแต่การ render แค่นั้นเอง แล้วก็ใส่รูปอะไรนิดหน่อย แต่ว่าผมทำพลาดนะก็ต้องขออภัยกับคนที่รอดูความรู้สึกของผมนะฮะ จากการที่หลังชมตัวอย่าง Doctor Strange นะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีบทำมาให้เร็วที่สุดนะฮะ จะพยายามรีบปั่นงาน แต่ตอนนี้น่าจะเลื่อนวันไปอีกประมาณ 1 วันหรือไม่ก็ 2 วันนะฮะ ก็ต้องขออภัยกับทุกๆท่านจริงๆที่กำลังรอคลิปของผมอยู่ ก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ครับ แล้วผมจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ พยายามไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก ก็วันนี้ก็เรียนมาแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ